ที่จังหวัดสงขลาได้เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้นเมื่อนางประจวบแก้วแสงอ่อนอายุ 74 ปี ถูกนายอดุลเส้งเอียงอายุ 66 ปีหรือเขียว ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันและเป็นญาติๆกันด้วย ใช้มีดพร้าฟันเสียชีวิตในคูน้ำห่างจากบ้านพักประมาณ 50 เมตร เหตุเกิดที่บ้านเลขที่ 20 ในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลเชิงแส อำเภอกระแสสินธุ์โดยญาติพบศพเมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่าย 3 โมง หลังจากที่ขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา โดยสภาพศพถูกฟันด้วยมีดพร้าที่ศีรษะหลายแผลและที่ข้อมือด้านซ้ายหวิดขาด โดยความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้ ในวันนี้ทางพันตำรวจเอกณรงค์จงศรีผู้กำกับการสภ.กระแสสินธุ์พร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 ชุดสืบสวนสภ.กระแสสินธุ์ชุดสืบสวนภาค 9 และชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อเก็บหลักฐานและสอบสวนพยาน นอกจากนี้ทางชุดสืบสวนได้กระจายกำลังเข้าปิดล้อมเขารัดปูนซึ่งอยู่บริเวณหลังบ้านที่เกิดเหตุที่มีคนพบเห็นนายอดุลเดินขึ้นไปบนเขาหลังเกิดเหตุ แต่จากการตรวจค้นยังไม่พบตัว โดยเชื่อว่าน่าจะยังคงซ่อนตัวอยู่ในป่า เพราะไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน ไม่มีรถและไม่มีโทรศัพท์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงวางกำลังออกค้นหาและให้ชาวบ้านช่วยแจ้งเบาะแส เพราะเชื่อว่าน่าจะยังคงวนเวียนอยู่ในป่า ส่วนสาเหตุมาจากเรื่องหมางใจของทั้งสองฝ่าย ซึ่งมีบ้านอยู่ติดกันและทะเลาะกันหลายครั้งเรื่องเขตแดน และจากการตรวจสอบประวัติพบว่านายอดุลเคยก่อเหตุฆ่าปาดคอผู้หญิงและพยายามฆ่ามาแล้ว2 ครั้ง ติดคุกนานประมาณ 10 ปี เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อหลายปีก่อน เราไปฟังเสียงลูกชายของผู้ตายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับ รวมทั้งผู้กำกับการสภ.กระแสสินธุ์บอกถึงความคืบหน้าของคดีนี้
ก็ผมก็มาหาเนี่ยมาหาในสวน ก็คือโทรบอกทุกคนพี่น้องทุกคน ว่า แม่หายไป ให้รีบกลับบ้าน ระหว่างนั้นบอกว่าหาหาหา ไม่เจอพ่อผมหาอยู่คนเดียวพ่อก็เหมือนพ่อหมดแรงพ่อก็มานั่งรอ
อืม
ก็โทรบอกคนนู้นคนนี้ไป ก็ไม่เจอ สุดท้ายก็ได้เพื่อนบ้านมา กันเต็มแล้วก็ให้พี่ชายคนเนี้ย คนติดกับผมเนี่ย
อืม
ให้ไป แจ้งความแล้วก็เขาก็กลับมาแล้วก็ตำรวจก็เริ่มมาแล้วคือเราล่องน้ำกันในคูหน้าบ้านเนี่ย ล่องกันทั้งคูแล้วสุดท้าย ที่ไปเจอจริงๆคือมันจะไกลออกมาอีกหน่อยก็ประมาณ ถ้า จากหน้าบ้านก็ประมาณ50เมตรเอ้ยประมาณ เกือบ100เมตรอ่ะ
จากจุดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่จากหน้าบ้านก็เกือบ100เมตร แต่สวนผักเราอ่ะที่แม่เก็บมาละ น่าจะห่างจากหน้าบ้านประมาณ25เมตร ครับ แต่ที่เถิบไปอ่ะค
ตอนืนั้นไปเจอสักกี่โมงนะ
อจะ
วันพุธเหรอ
เจอศพน่าจะประมาณบ่ายสาม
บ่ายสาม
ครับเราหาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงประมาณนั้น ครับ ประมาณบ่ายสามบ่ายสามนิดๆคิดว่า
บ่ายสามนี่แม่มีแผลมีอะไรตามตัว
คือ เราไปเจอผ้าถุงก่อนเราหา เยอะแล้วสุดท้าย ไอ้น้องน้องข้างบ้าน มัน ลงไปหาในคูน้ำแหละเจอผ้าถุง ได้ผ้าถุงมาก่อนแล้วหลังจากเจอผ้าถุงก็ประมาณ10 นาทีก็เจอแม่
ไกลกันไหมกับป้าลุง
ประมาณ25 เมตร
อืม
ห่างจากผ้าถุงซึ่งผมคิดว่าแม่ไปเองไม่ได้
อืมอืม
ต้องมี
อืม
คนลากไป
อืม
หากันจนกระทั่งวันพุธนะที่เราได้รับแจ้ง ก็ไปพบศพเป็นศพแล้ว ก็สาเหตุก็น่าคือตอนนี้
สักกี่โมงได้ที่
ที่พบศพใช่ไหม
ครับ
บ่าย 3:50เอ้ยมันพบศพก่อนนั่นแหละแต่เขาแจ้งผมประมาณ บ่าย 3:50
ครับ
แต่สาเหตุนี้ก็ น่าจะ คือตอนนี้คือหลักฐานอื่นเรายังไม่มีแต่ว่ามีแค่
เบื้องต้นนี่
เบื้องต้นนี่คือ บ้านติดกันรั้วเดียวกันเนี่ย ทะเลาะกันมา หลายครั้งแล้ว
อืม
แล้วก็ คนที่เราสงสัยก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็ ไม่อยู่บ้านแล้วหลบหนีไปตั้งแต่วัน อังคาร วัน <coughs> อังคารที่ผ่านมา
อ๋อครับ แล้ว ตอนนี้ทางตำรวจติดตามอะไรไหม
ก็เมื่อเช้านี้ก็ร่วมกับสืบภาคสืบจังหวัด ก็ไปปิดล้อม เขาลาดปูน
ครับ
ก็เชื่อว่า คือมี พยานเห็นว่าเขาเดินขึ้นไปบนเขา
อืม
ก็เมื่อเช้านี้เราก็เริ่มตั้งแต่ ตี 5:30
ครับ
ก็เสร็จสิ้นภารกิจเมื่อเกือบ9 โมงเช้าแล้วก็ปรากฏว่าก็ไม่พบตัวแล้วก็ ล้อมกันทั้งเขาและตรวจทั้งเขาแล้ว
อืม
แต่ว่าเชื่อว่าก็ยังอยู่ในพื้นที่เพราะว่าผู้ต้องหาไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน
อ๋อ
ก็ น่าจะอยู่ในนี้อยู่ในพื้นที่
ประวัติของผู้ร้ายเป็นไงบ้าง
ก็เคยก่อคดีมา 2-3 คดี
อืม
แล้วก็เป็นลักษณะเดียวกันคือฟัน แล้วก็ฟันผู้หญิงมา
อืม
ฟันแต่ผู้หญิงนะ
เอ่อ
การสุดท้าย
คนในพื้นที่ไหมที่
ติด คนในพื้นที่เป็นญาติกันทั้งนั้น เป็นญาติกัน
อืม
ครั้งสุดท้ายติดคุกอยู่7 ปีนะเพิ่งออกมาประมาณ10 กว่าปีเนี่ยแล้วก็
อ๋อ
อยู่บ้านคนเดียว ไม่เอาใคร
แบบนี้ก็มี ประสาท
อะไรนะ
ถ้าดูแล้วเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งไม่รู้ว่าไง
ไอ้นี่ ก็ เราก็ระบุชัดไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ สัมผัสตัวเขาแต่เท่าที่ฟังเนี่ย ไปคุยกับ พี่สาวเขาเมื่อเช้า เขาบอกเป็นคนที่ เหมือนกับโดนของ แต่ว่าก็ได้สอบถามแล้วว่า ไม่ไหนแต่ว่า อารมณ์จะขึ้นเป็นช่วงๆถ้าโดนด่าโดนอะไรนี่เขาจะขึ้น
ขึ้นรุนแรงมากตลอด
แต่ เขาจะอารมณ์ก็จะฉุนเฉียวเวลาถูกด่าถูกอะไรเนี่ย แต่นี้มันก็เราก็ไม่มีหลักฐานนี้เพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสตัวเขา หลักฐานแพทย์อะไรก็ไม่มีแต่ว่าพี่สาวเขา เล่าให้ฟังอย่างนี้
แล้วตอนนี้ทางตำรวจได้จัดอะไร ครับ
ก็ตอนนี้ก็เราก็ตามอยู่เราตามรวบรวมหลักฐานรีบออกหมายจับแล้วก็ ติดตามเขาอยู่ตอนนี้เราก็วางคนก็เราไว้แล้วว่าถ้า เห็นเขาก็ให้แจ้งมา